ถือมีดไว้ด้วย พี่น้องเล็กหายตัวไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องเล็กจะไปนานหรือเปล่าพี่ๆนะ ผมก็ต้องรอดูความปลอดภัยให้น้องจากตรงนี้เลยนะพี่ๆเข้าไปนานมากๆเลยนะพี่ๆนะ พี่จะรอดูสักพักหนึ่งนะพี่ๆ เฮ้ยน้องเล็กเฮ้ย เล็ก
เกิดกันด้วย
มัน เฮ้ย น้องเล็กเล่นงานมันยับเลยนะ เล็กเอาไม้ฟาดเลย
ก่อน เอาไง โยนดิ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ ผมเล็กเดินในป่าครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้เดินทางมากับพี่เสือนะครับ
สวัสดีครับก็เมื่อวานเนี่ยน้อง ปลาทูก็โดนจับตัวไปนะพี่ๆวันนี้ก็เลยจะกลับมานะครับไม่รู้ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่า แต่เราจะหาทางเข้าเมืองลับแลนะเพราะว่าลุงชัยเนี่ยให้ ของสิ่งนี้มานะพี่ๆก็คือ จี้หรือสร้อยอะไรไม่รู้นะครับเพื่อนำทางเข้าไปในเมืองลับแลนะ วันนี้เดี๋ยวให้น้องเล็กเนี่ยเข้าไปนะครับเข้าไปได้คนเดียวนะ น้องเล็กก็อาสาเข้าไปเราก็ได้เตรียมอาวุธกันมาด้วยนะ
ลงอาคมมาได้ลุงชัยลงอาคมให้แล้วพี่เสือ
ลุงชัยก็ลงอาคมไว้ด้วยพี่ๆเอาไว้ให้น้องเล็กเนี่ยป้องกันตัวในเมืองลับแลนะ ใช้ง่ายนะครับถือสะดวกมือดียาว
ก็
โอเคพี่เดี๋ยวเราก็เดินทางเข้าไปกันเลยนะ
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้วางแผนกับพี่เสือไว้แล้วผมเนี่ยจะเข้าไปปุ๊บรีบชิงตัวน้องกลับมาถ้ามันตามออกมาเนี่ยผมก็จะรีบให้พี่เสือเนี่ยรีบจับตัวมาเลยเพราะว่าพี่เสือเนี่ยตัวใหญ่นะ พี่เสือก็จะจับไว้ทีเดียวได้เลยนะ
ใช่ครับพี่
ก็ประมาณนะ ก็ จะช่วยมาให้ได้นะได้ไม่ได้เลยไงก็จะช่วยออกมาให้ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพี่ FC ครับ ผมเนี่ยได้วางแผนกับพี่เสือเอาเองนะว่าผมเนี่ยจะเป็นคนเข้าไปเองจริงๆนะพี่เสือก็จะเป็นคนเข้าไปนะแต่ว่า ผมขอพี่เสือเข้าไปเองครับ พี่เสือก็บอกผมว่าอันตรายเดี๋ยวพี่เสือเนี่ยเข้าไปเองแต่ว่า ก็แบบว่า อยากจะอาสานะก็ให้พี่เสือเนี่ย เป็นคนใช้แผนวงนอกนะผมก็จะเรียกไปชิงตัวน้องกลับมาให้ได้ พี่เสือเมื่อวานเนี่ยเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรครับพี่
เหตุเนี่ยเกิดจากน้องปลาทูเนี่ย ไปขโมยมีดเพชฌฆาตหรือเปล่าไม่รู้นะไม่ได้ขโมยหรอกแบบ
เอา
เพชฌฆาตมันจะมาเอามีดคืนไง
อืม
มันก็เลยเอาตัวน้องปลาทูไปด้วย จานคงจานข้าวเพชฌฆาตเฟี้ยงทิ้งหมดเลยน้องปลาทูยังไม่ทันได้กินหมดเลย
ใช่หรอ
นะหายตัวเข้าไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราต้องไปดูละ
มี ใช่มีดที่ผมวันนั้นที่ผมมากับพี่เสือแล้วแบบเอาไว้จ้วงเพชฌฆาตตอนนั้นไหมพี่ที่มันทำร้ายต้นมันอ่ะ
มีดเล่มใหญ่ๆเลย ของเพชฌฆาตนั่นแหละน่าจะใช่เล่มนั้นแหละ
อ๋อ ด้ามมันส้มๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่แล้วจับส้มๆแล้วก็
อ๋อ
มีดเนี่ยเล่มมันค่อนข้างยาว
อืม
ประมาณนี้แหละ
ตรงไหนพี่เสือที่แบบมันเอาตัวน้องผมไปอะพี่ พี่พอรู้ไหมครับ
อะไรนะ
พี่พอรู้ไหมแบบตรงไหนจุดเกิดเหตุที่มันได้เอาไปอะพี่เอาตัวน้องไป
เห็นเสื้อตัวนั้นไหม นั่นน่ะมันหายไปตรงนั้นเลย
ตรงเสื้อเหรอ
ใช่แถวนั้นเลยเหมือนมันมีวิชาอะไรของมันไม่รู้อะ
ผมว่านะที่ผมได้ทราบข่าวนี่คือแบบผมนี้ ช็อกไปเลยอะพี่เสือ ข่าวเมื่อวานนะที่
ห้ามโมโหนะ
เฮ้ย ผมไปจะคาดแทนที่จะมาเอาคืนแค่มีดนี้เอาตัวน้องไปเลย
เมื่อวานน่ะน้ำขึ้นสูงเลย
ใช่เหรอ
เออ นี่ลดแล้วน้ำลดระดับแล้วก็ใสขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่เสือใช่ นี่หรือเปล่าพี่เสือนะเสข้าวนะ
เออเนี่ยมดกินเสร็จข้าวเข้ามาเนี่ย ใช่แหละใช่ เออใช่
อือหือ ยังมีเศษข้าวอยู่พี่นะ
ก็กราบขออภัยพี่ๆด้วยนะที่ช่วยตัวน้องไว้ไม่ได้นะเมื่อวาน
นะครับ
ก็พยายามสุดความสามารถแล้วมันมีทั้งสองคนแถมถือมีดด้วย
แต่ เข้าไปก็น่าจะไม่รอดทั้งคู่เลยนะพี่ๆนะถ้าเกิดว่าพี่เสือเข้าไปนะ
เข้าไปผมอาจจะโดนจับตัวไปด้วยก็ได้นะ
ก็หาทางออกมาก่อนแล้วก็มาช่วยน้องอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ นี่พี่กลับมาตามน้องเล็กนี่แหละให้มาช่วยพี่นี่แหละ
อืม
นี่เราก็ได้ของดีจากลุงชัยมานะเนี่ย
โอ้
เห็นปะ เหมือนเป็นจี้อะไรไม่รู้นะเหมือนเป็นของมีค่าด้วยนะ จี้ทองคำนะ เดี๋ยวให้น้องเล็กเนี่ยนำเข้าไปเลยนะ มันอาจจะเปิดทางเมืองลับแลก็ได้
ต้องใส่ มันต้องใส่ยังไงอะพี่เสือแบบมันต้องทำยังไงบ้าง
ถือไว้ก็ได้มั้งถ้าไปตรงจุดที่มันหายไปอ่ะลุงชัยบอก
ใช่ไหมพี่
ใช่ให้ไปตรงจุดที่เขาจะข้านนะหายตัวไป แล้วก็ท่องภาวนาในใจแต่เส้นทางมันจะเปิดมาเอง เห็นลุงชัยบอกนะ เรายังไม่ได้พิสูจน์แต่เราลองทำดูนะ
ลองดูเลยพี่
น้องเล็กถือไว้
โอ้ครับเนี่ยพี่นะโอ้โหหนักมากเลยนะ ตรงนู้นใช่ไหมครับพี่เสือ
ใช่ตรงแถวเสื้อเลย
ครับพี่เสือครับ ขออนุญาตครับ เดี๋ยวพี่เสือครับถ้ามันออกมาพี่เสือก็เตรียมเลยนะครับพี่เสือ
ได้
เดี๋ยวผมขอเอาอาวุธเข้าไปด้วยก็ได้ครับ
ไป
ครับพี่ ตอนนี้ก็เป็น
ดีๆนะลื่นนะ
ครับผม นี่ก็เป็นแผนของผมกับพี่เสือนะพี่ๆนะ ของนี้ใช่ไหมครับพี่เสือ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ตรงก้อนหินลูกนั้นเลยตรงเสื้อ
ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่
เสือ ผมรู้สึกว่ามันมีแป้งอะไรที่ตามไม่รู้อะ
ใช่เหรอ
นะ
เออน้องเล็กลองยืนตรงนั้นแล้วก็ยืนภาวนาพนมมือลองดูนะ ถือมีดไว้ด้วย
ขอนะ
พี่น้องเล็กหายตัวไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้องเล็กจะไปนานหรือเปล่าพี่ๆนะ ผมก็ต้องรอดูความปลอดภัยให้น้องจากตรงนี้เลยนะพี่ แล้วก็เดี๋ยวผมหาอาวุธเนี่ยเตรียมไว้ด้วย เผื่อว่าเกิดเหตุฉุกเฉินนะน้องวิ่งออกมาแบบ โดนเพชฌฆาตไล่ออกมาเนี่ยผมก็ต้อง รีบช่วยน้องไว้ก่อนเลยนะพี่ๆนะ ภาวนานะขอให้น้องเล็กเนี่ยช่วย น้องปลาทูออกมาให้ได้นะพี่ๆนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยพี่ๆ เดี๋ยวผมไปรอตรงต้นกอไผ่แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเพชฌฆาตออกมาเนี่ยมันยากนะพี่ น้องเล็กเข้าไปนานมากๆเลยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งนะพี่ๆ เฮ้ยน้องเล็กเฮ้ย เล็ก
เสือช่วยด้วย
เฮ้ย
โอ้ย เสือ ช่วยด้วย
พี่เสือช่วยด้วยครับ ไอ้
ไป
เจ็บ โอ้ย
ประตูไปนี่เร็ว
โอ้ย
เฮ้ยน้องเล็ก เอามัน เฮ้ย น้องเล็กเล่นงานมันยับเลยนะ เล็กเอาไม้ฟาดเลย
ก่อน เอาไง โยนดิ
ออกมาเล็กออกมาออกมา
เฮ้ยกูอยู่ไหน เอาไง
ประตูนี่ไป
เอาไง ใครส่งตัวมึงมา
เร็วนี่ไป เฮ้ย
ไปพูดนี้ไปก่อน
น้องเล็กตามมานะ
อย่าเข้ามา อย่ามา ผมพี่เจอเมื่อกี้ มันมีหลายตัวมากเลยพี่
ใช่เหรอ
ตามผมมาหลายตัวเลย
เป็นไรป่ะ
มันจำน้องปลาทูมือน่ะห้อยไว้บนต้นไม้พี่
เฮ้ย ไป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  นี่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 
นี่มันตามมา
เฮ้ย
ป้าดูน้อยผมก่อนได้ไหมพี่
ได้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 
จะมา โอ้ย การกระทำของพวกมึงเนี่ยมันแย่มาก เร็วมาก ทำให้เด็กอย่างนี้ได้ยังไงวะ ลองเขามาดู วางให้หยุดแน่ ต้องกลัวเขามาดิวะ งงกันไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูน้องกันก่อนดีกว่าพี่
ฮะ ไป มันจะตามมาอีกเปล่า
ทางน้องมันเอาไปเลย
ปะทู เชื่อจะไปดูให้
เยี่ยเดียว เยี่ยเดียว ปะทู เป็นไงบ้าง
ไงบ้างหนู ฮะ อะไร
มึงอย่ามานะ อยู่ตรงนั้น
อะไรวะ
พี่เสื้อมันจับมือน้องปลาทูมันห้อยไว้อะบนต้นไม้เลยอะ
ว่าน้องเจ็บมืออยู่ขึ้นมานี่แล้ว ขึ้นมา
พี่เสือเอายังไงดีนะมันตามมาแล้วพี่
เจ็บ
หนังมันเหนียวมากเลยพี่เสือ พี่เสือ พี่จะคานนี่หนังเหนียวมากเลยพี่
เฮ้ย มึงตามมาอีกเหรอ ไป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 ทูไป
ไปก่อนปลาทู เจออะไรนี่นะ พี่ครับไว้เดี๋ยวเรื่องเนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะ ตอนนี้
พา
ขอ
มาที่ปลอดภัยก่อน
ใช่ครับผมพาน้องมาที่ปลอดภัยกัน เย่เลยโย เย่ลุงเย่
เจ็บมือมากเลย
ไปปะ
เจ็บไหมปลาทู
เจ็บ
ปลาทูเจ็บมืออ่ะ ไป
ปวดมือมากเลย
เล็กไปไหนพักตรงนี้กัน
ถอยก่อนนะพี่เสือ
พักตรงนี้กันปลาทูพัก มาพี่ดูมือดิ
มือห้อยพี่เสือ
โอ้ยกระดูก เป็นรูปเลยเหรอ
โอ้โห
มาดูดิ
เจ็บ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว <laughs>
เจ็บ เจ็บมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย
ปลาทู
อ่ะ
ตอนที่พี่ไปนะพี่เห็นมันจับมือปลาทูมัดห้อยแล้วก่อนที่พี่จะมาถึงนี้มันทำอะไรกับปลาทูบ้าง
มันทุบตีก่อน
มันทุบตีเองก็เหรอ พี่เสือดูมันดิ
ต้องแก้แค้น
มันยังลอยนวลอยู่เลยพี่เสือเราเอาไงดีกับมันดีอะ ตอนที่ผมเข้าไปนะพี่ผมเกือบโดนมันจ้วงละ นิดเดียวพี่ มันมัดมือน้องปลาทูห้อยไว้ใช่ไหม
อ่ะ
ผมได้รีบเอาเคียวนะฟันปุ๊บแล้วผมก็รับน้องไว้นะพอเคียวผมมันยาวพี่ดูได้นะเคียวมันยาวผมฟันปุ๊บผมก็รีบอุ้มน้องก็รีบพาน้องออกมาเลย เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บมือมากเลย
มันให้หนูกินอะไรไหมเนี่ย
มันไม่ได้ให้กินอะไรเลย
มันทรมานหนูเหรอ
อ่า
โอ้ขาน้องเป็นรอยพี่ เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บมากเลย
โอ้โห สงสารน้องมากเลยนะ เอ็งอยู่นี่ก่อนนะอย่าไปไหน ตอนนี้พี่เสือกำลังไล่มันอยู่นะ ขับมันไล่มันออกไปเลยพี่เสือ
ไปแล้วน้องเล็ก
ไป ไอ้ชั่ว
เร็วไป
พี่เสือไหวใช่ไหมครับพี่ ผมสู้กับมันนานมากเลยพี่ก่อนจะออกมาได้อะ ทำอะไรอะปะโถ ปะโถ หนูทำอะไร ไปกลับบ้านพี่ก่อนนะเดี๋ยวกลับไปหาอะไรกินก่อนนะ พี่ครับผมต้องพาน้องกลับก่อนแล้วพี่เสือครับเดี๋ยวพาน้องกลับกันก่อนดีกว่านะ ก็ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็พี่เสือแล้วก็น้องปลาทูนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่ๆครับขออนุญาตพาน้องกลับไปรักษาก่อนนะแล้วก็พาน้องเนี่ยกลับไปหาอะไรกินก่อนน้องยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่โดนจับตัวไป
เมื่อวานกินข้าวไม่ทันเสร็จเลยโดนเฟี้ยงทิ้งหมดเลย
ใช่ครับพี่
ใช่
น้องยังกินข้าวไม่เสร็จเลยนะ ไว้เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ